ยูฮูวันนี้มาอยู่กับเกม Fairy Tail อีกแล้วนะ วันนี้จะเป็น กิจกรรมประจำวันพุธ และก็จะพ่วงด้วยกิจกรรม Happy New Year นะ อย่าลืมมา ทำภารกิจแล้วก็ล็อกอินประจำ วันเพื่อรับของขวัญปีใหม่กันด้วยล่ะ ประมาณนี้นะ สำหรับกิจกรรม ของวันพุธ ที่ 30 ของเรา เหมือนเดิม ผมสร้างตัวนี้ ไม่สิก่อนอื่นจะบอกว่าสร้างตัวนี้เพื่อจะให้เล่น ให้ทุกคนดูว่า สายฟรีอยู่ได้ไหม เราจะไม่เติมสักบาทใน รหัสนี้ นี่นะ การเติมเป็นศูนย์นะ ทุกคนจะสงสัย โอ้ยจบแล้วสายฟรีอยู่ไม่ได้แน่นอน เดี๋ยวเราจะลองเล่นไปพร้อมๆกันนะ โอเค นี่ รับ VIP โง่ๆไปก่อนหนึ่งอัน มาอัพ status เล่นสาย เวทพิทักษ์นะ แต่ว่าจะเล่นในสายแบบ damage ซึ่งจะอัพ passive แล้วก็ skill 1แค่นี้นะ ไม่อัพ skill ที่มันแชร์ damage กับเพื่อนนะ แบบที่เพื่อนโดน damage แล้วเราโดน damage ด้วยครึ่งหนึ่งอ่ะ เราจะไม่อัพ เราจะเป็นสาย damage ล้วน ตอนนี้ rune เรายังใส่อะไรไม่ค่อยได้ เพิ่งจะเวล 39 นะ โอเค อัพพลังนะ เราก็อัพพลังโจมตีเรื่อยๆ ตัวนี้มันเป็น damage แบบกายภาพนะทุกคน อย่าคิดว่ามันเป็น damage เวทแล้วก็ อัพ INT นะ ให้อัพ strength ไว้ นี่ อัพ strength ทุก แต้มที่อัพได้ มันก็จะได้ status ประมาณนี้ ยังไงต่อนะ อ๋อใช่ เราต้องไป ดูภารกิจ โอเค ภารกิจประมาณนี้นะ ตัวนี้เพิ่งเวล 39 มันเลยยังไม่มีภารกิจฝากทำนะ ก็เลยต้องทำเอง แล้วก็ขอย้ำอีกคำว่า skill ไม่สิกิจกรรมปีใหม่ อย่าลืมเข้ามา login กันด้วยล่ะ ของรางวัลอาจจะ มีไม่เยอะแต่สำหรับสายฟรีก็อาจจะอยู่ได้นะ คิดว่า โอเค ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองสร้างมาพร้อมๆ แล้วก็เล่นไปด้วยกัน ผมไม่รู้ว่าคุณจะเติมหรือเปล่า แต่ รหัสนี้ผมจะไม่เติมนะ แล้วก็ อีเวนต์สำหรับวันพุธก็จะเป็นอีเวนต์ พิทักษ์สวนดอกไม้นะ สำหรับผมได้เปลี่ยน ID แล้วนะ เป็น ID นี้แทน กิจกรรมวันนี้มันจะเป็น พิทักษ์สวนดอกไม้ ซึ่งถ้าผมใช้รหัส อีกรหัสหนึ่งมันน่าจะผ่าน ไม่ได้ผมเลยจะใช้รหัสนี้แล้วก็ดึง รหัสรองมาตี้เพื่อจะได้ผ่านไปด้วยกัน โอเค มาถึง จุดนี้นะ เรามาจะเล่นให้ดูว่า นี่ แผนที่สมบัติเราต้องเอามาผสมก่อนนะ ผมตัดมาให้เห็นว่าเป็นรหัสรอง เพราะว่ารหัสหลักผมได้ใช้แบบไม่คิดอะ ใช้แบบ โชว์โง่ไป กดใช้เลยจริงๆมันต้องผสมก่อน แล้วก็มาดูซิว่ามันจะใช้อะไร ถ้าผสมแล้วมันจะได้แบบแผนที่สมบัติ ขั้นสูงนะ อ๋อ มันก็ให้ต่อสู้เหมือนกันนี่นา โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนได้รับของรางวัลแล้วกัน น่าจะสู้ได้นะ โอเค ไม่ว่าจะเวลไหน ถ้าได้ รางวัลเนี่ย แผนที่สมบัติก็น่าจะผ่านกันได้แหละ เขาน่าจะให้ของขวัญมาฟรีๆ แล้วรางวัลผมว่าไม่น่าจะได้ดีสักเท่าไหร่แล้วนะ น่าจะ ได้น้อยอยู่แหละ เท่าที่คาดการไว้ โอเค สิ่งที่เราได้ก็คือ ไอ้เจ้านี่ ยารีเซ็ต พรสวรรค์ของสัตว์เลี้ยงนั่นเอง เอาไงได้ล่ะ จะเอาอะไรกับเกียร์กรรม ที่ให้มาแบบฟรีๆแล้วนะ แต่สำหรับสายฟรีก็ ถูถ่ายได้แหละ แต่ถ้าสำหรับตัวละครหลักที่ใช้ไปแบบไม่คิดก็ปลอบใจตัวเองได้อยู่ว่ามันก็ได้ของรางวัล นิดหน่อย แต่สำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะ เพราะงั้นถ้าใครได้อะไรคอมเมนต์บอกล่ะ เผื่อทุกคนจะได้ของดี แล้วก็รหัสใหม่เนี่ย บางคนอาจจะงงนะว่าทำไมได้เอลซ่า คือผมสร้างรหัสใหม่ไม่ใช่สร้างตัวใหม่นะ คือผม ลงทะเบียนไว้รหัสแรกคือกาลีน่ารหัสที่2คือเฟส ผมใช้รหัสนี้เป็นรหัสเฟสมันเลยมีเอลซ่านะ โอเค ประมาณนี้นะทุกคน คงไม่มีอะไรแล้วล่ะสำหรับวันพุธนี้ กิจกรรมและอีเวนต์ทั้งหมดที่ให้ดูไป แล้วเจอกันใหม่ทุกคน See you bro.